เธอจะไปอยู่กรุงและหนุ่มไม่ทุ่งและใจบางเวงเธอจะไปสบายและมันวันมาไว้ไม่เคยคืนเพลงกว่าเธอเลือกคนแข่งเองกว่าเธอจะลืมไม่เทงรักผู้เชนกับเพลงมีโซ
ชอบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เธอจะไปสบายและที่จดหมายมาให้คุณพ่อเธอจะไปได้ดีไอ้หนุ่มเศรษฐีแล้วก็มาพนอลูกรอแล้วมาดังหน้างอดังว่าที่มาเที่ยวโตพนักจะพอฮักคอไอเทฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเทฮักฮักคอฮักคอไอเท
จริงอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เธอจะไปอยู่กรุงไปดูมาดูหัวใจบางเวงเธอจะไปสบายไม่ไหวไม่ไหวไม่เคยคืน
ขยันเหลือเกิน
เอเนจีล้นมาก
เพลงกลัวเธอลืมคนข้างเองกลัวเธอและจะลืมไอ้เทงรักผู้เชงกับเพลงปีโซเธอจะไปสบายแล้วเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อเธอจะไปได้ดีไอ้หนุ่มเศรษฐีแล้วมาพนอถูกรอแล้วมานั่งหน้างอกลัวเธอถึงวันที่โตมันน่าจะพอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอ
เออ เฮ้ย เออ
ฮักคอ
เฮ้ยเฮ้ยขนุน
ฮักฮัก
ขนุนขนุน
ฮัก
ฮักฮักเดี๋ยวคอจะหักแล้วเร็ว
ฮัก ฮักคอ
ชอบ
มันเอาเวลาไหนไปต่อเนื้อวะ